ขอเริ่มทำการจับเวลาค่ะ
เมืองนครสวรรค์ร่วมใจสรรสร้างคนดี ภาคีเข้มแข็ง ขจัดปัญหาพัฒนาความรู้ มุ่งสู่อำเภอ To Be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด สวัสดีครับกับผมนายรณกรเผ่าวิจารณ์ในอำเภอเมืองนครสวรรค์ครับ
ผมนายภูดิต แก้วจรูนครับจากอำเภอเมืองนครสวรรค์ครับ
ดิฉันนางอุบลรัตน์สิทธิน้อยพัฒนาการอำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะ
ดิฉันนางสาวพรประภาพัฒนพงศ์ผู้อำนวยการโรงเรียนพระบาทวิทยา
จากสถานการณ์ปัญหายาเสพติดของจังหวัดนครสวรรค์ ทำให้เป็นพื้นที่สีแดงหนึ่งในยี่สิบห้าของประเทศ เนื่องจากเป็นเส้นทางผ่านในการลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่พื้นที่ตอนในของประเทศ และอำเภอเมืองนครสวรรค์เป็นอำเภอนำร่องในการดำเนินงานยาเสพติดโดยใช้หลักการทำงานพรหมวิหารสี่ ก้าวเลี้ยวโมเดล และได้น้อมนำโครงการ To Be Number One มาเป็นเครื่องมือและกลไกในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด อำเภอเมืองนครสวรรค์มีการกำหนดนโยบายเป้าหมายยุทธศาสตร์วิสัยทัศน์ภารกิจ และแนวทางปฏิบัติงานระดับอำเภอที่ครบทุก setting ครอบคลุมทั้งสามยุทธศาสตร์หลักที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม เน้นการบูรณาการความร่วมมือที่สอดคล้องกับนโยบายของจังหวัด มีการประชุมและมอบนโยบายแผนงานและหนังสือสั่งการ เพื่อแจ้งให้หน่วยงานและผู้เกี่ยวข้องทราบนำไปปฏิบัติได้ รวมถึงมีการนิเทศกำกับติดตามการดำเนินงานตามแผนงานตลอดทั้งปี มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนงานระดับอำเภอ มีแผนการดำเนินงานและกิจกรรมครบตามสามยุทธศาสตร์หลักของโครงการดังนี้ หนึ่ง มีแผนงานระดับอำเภอทั้งระยะสั้นและระยะยาว เช่น การจัดประกวดชมรม To Be ระดับอำเภอทุกปี จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น สอง กิจกรรมอำเภอ To Be มีดังนี้ มีการรณรงค์โดยการใช้สื่อสัญลักษณ์เพื่อให้เยาวชนได้รู้จักสัญลักษณ์ To Be และจัดกิจกรรมเพื่อสร้างกระแส เช่น กำหนดให้วันพฤหัสเป็นวัน To Be Day โดยสวมเสื้อหรือติดเข็มกลัดตราสัญลักษณ์มีโลโก้ To Be ของอำเภอ และแสดงโลโก้ทุกกิจกรรมของอำเภอ มีการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยจัดกิจกรรมประกวด To Be Dance To Be Idol และกิจกรรมรวมพลคน To Be อำเภอเมืองนครสวรรค์ทุกปี ออกเยี่ยมเสริมพลังการดำเนินงานยาเสพติด และดำเนินงานตำบลต้นแบบชุมชนล้อมรัก ซี บี ที เอ็กซ์ ครบทั้ง สิบเจ็ด ตำบล การสร้างและพัฒนาเครือข่าย โดยจัดทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู กับหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน อสม โรงเรียน เพื่อขับเคลื่อนและพัฒนาการดำเนินงาน To Be อำเภอเมืองนครสวรรค์ ให้การสนับสนุนการจัดตั้งชมรม To Be Number One ทุก setting โดยมี ชมรมในสถานศึกษา แปดสิบ แห่ง คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชุมชนและหมู่บ้าน สองร้อยสี่สิบหก แห่ง คิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สถานประกอบการขนาดใหญ่ แปด แห่ง คิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กระทรวงยุติธรรม สี่ แห่ง คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
สนับสนุนการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ ทู บี ในสถานศึกษา สี่สิบห้า แห่งคิดเป็น ห้าสิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สถานประกอบการขนาดใหญ่ แปด แห่งคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หน่วยงานที่ทำ สี่ แห่งคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยองค์ทูลกระหม่อมเสด็จมาเป็นประธานเปิดโครงการเพื่อนใจในโรงเรียนนวมินทร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดกิจกรรมรวมพล ทู บี ระดับอำเภอทุกปี และสนับสนุนชมรม ทู บี อำเภอเข้าประกวดระดับภาคระดับประเทศ เช่นส่ง ทู บี แดนสามแห่งคือโรงเรียนสตรีนครสวรรค์โรงเรียนพระบางโรงเรียนนวมินทร์ผ่านเข้ารอบระดับภาคปี หกเจ็ด คือโรงเรียนพระบาง ปี หกแปด คือโรงเรียนสตรีนครสวรรค์ สนับสนุนให้ทุกชมรมในอำเภอนครสวรรค์สมัครเป็นสมาชิกถาวรนิตยสาร ทู บี ของประเทศเป็นรายปีทุกปี มีการพัฒนาศักยภาพสมาชิกชมรมโดยจัดอบรมสมาชิกแกนนำเยาวชนระดับอำเภอด้วยโครงการปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอำเภอเมืองสนับสนุนให้สมาชิกและแกนนำเข้าค่ายพัฒนาศักยภาพหรือ ทู บี แคมป์ระดับประเทศสี่คนจากโรงเรียนพระบางและโรงเรียนรังสรรค์สุนทรีจัดให้มีการประกวดชมรมระดับอำเภอในวันรวมพล ทู บี อำเภอเมืองเพื่อคัดเลือกตัวแทนอำเภอเข้าประกวดระดับจังหวัดและจัดสัมมนาเครือข่ายระดับอำเภอมีผู้เข้าร่วมมากกว่า สี่ร้อย คนดำเนินการโครงการใครติดยายกมือขึ้นมีระบบค้นหาผู้เสพผู้ติดในชุมชนในการศึกษาและประกอบการโดยการสำรวจทุกปีผ่านเวทีหน้าส่วนกำนันผู้ใหญ่บ้านและจุดตรวจประจำตำบลพบผู้เสพ แปดสิบเจ็ด ราย มีระบบการส่งต่อผู้ป่วยเข้าบำบัดรักษาฟื้นฟูในรูปแบบของจิตบำบัดที่โรงพยาบาลสุนทรลักษณ์และโรงพยาบาลติดแพรเพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันมีการจัดค่ายบำบัดฟื้นฟูจิตใจในอำเภอเมืองนครสวรรค์ในรูปแบบชุมชนน้ำรักหรือพีเล็กจำนวน หกสิบ ราย มีการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลติดตามประเมินผลความสำเร็จโครงการใครติดยายกมือขึ้นของอำเภอในปัจจุบันดังนี้คือในชุมชน แปดสิบ แปดสิบสอง รายสถานศึกษา สอง รายสถานประกอบการ สาม ราย รวม แปดสิบเจ็ด ราย
มีงบประมาณไม่น้อยกว่า หนึ่ง ล้านบาท โดยได้รับสนับสนุนจากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ เก้าแสน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เจ็ดหมื่น และการขายเสื้อ ทู บี อำเภอ ห้าหมื่น และมีการนำงบประมาณไปสนับสนุนในการดำเนินงาน ทู บี ให้โรงเรียนพระบางวิทยาและชมรมอื่นๆอย่างต่อเนื่อง มีการจัดเก็บข้อมูลชมรมและสมาชิกระดับอำเภอในรูปแบบ Excel Google Drive ครบถ้วนเป็นปัจจุบันทำให้สมาชิกในอำเภอเข้าถึงได้ง่าย มีการติดตามประเมินผลและรายงานจังหวัดอย่างต่อเนื่องทุกเดือน มีการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในอำเภอโดย มีคณะกรรมการระดับอำเภอครบทุก setting มีแผนงานและแผนปฏิบัติการครอบคลุมทุกภาคส่วน มีหน่วยงานผู้รับผิดชอบการดำเนินงาน ทู บี ระดับอำเภอที่ให้ความสำคัญและเข้าร่วมสม่ำเสมอ มีศูนย์ประสานงานอำเภอ To Be Number One เพื่อเก็บและเชื่อมโยงข้อมูลข่าวสารรวมทั้งประสานงานกับเครือข่ายในพื้นที่และจังหวัด มีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ ข้อมูลระดับอำเภอมีประสิทธิภาพส่งผลส่งผลดีต่อการดำเนินงานของเครือข่ายและจังหวัด การดำเนินงานเป็นไปตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ในแผน ปี หกเจ็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์ และปี หกแปด ดำเนินการไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีสมาชิกในกลุ่มเป้าหมายกว่า หกหมื่น คน คิดเป็น แปดสิบเจ็ดจุ สองเก้าเปอร์เซ็นต์ มีชมรมดังนี้สถานศึกษา ระดับประถม สี่สิบสี่ ขยายโอกาส ยี่สิบสอง มัธยม เจ็ด อาชีวะ สาม อุดมศึกษา สี่ จัดตั้งครบทุกแห่งคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชุมชน เจ็ดสิบสี่ ชุมชน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หมู่บ้าน จัดตั้งครบทุกแห่งคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ สถานประกอบการขนาดใหญ่ แปด แห่งคิดเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กระทรวงยุติธรรม สี่ แห่งคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีศูนย์เพื่อนใจในสถานศึกษา สี่สิบห้า แห่งคิดเป็น ห้าสิบหกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เช่น ศูนย์เพื่อนใจโรงเรียนนวมินทร์ โรงเรียนลาซาน และพระบางวิทยา มีชมรมที่เป็นกลุ่มต้นแบบได้แก่ ชมรม ทูบี มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนเขตหก สำนักงานคุมประพฤติ และกลุ่มดีเด่นได้แก่ ชมรม ทูบี โรงเรียนพระบางวิทยา ราชภัฏนครสวรรค์ วิทยาลัยอาชีวศึกษา สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และเรือนจำกลางค่ะ
มีการพัฒนาศักยภาพชมรม และแกนนำระดับอำเภอ คือโครงการปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และการดำเนินงาน To be Number One และโครงการมหกรรมรวมพลคน To be มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การดำเนินโครงการกับอำเภอ To be อำเภอลาดยาว และชมรม To be ชุมชนบ้านอ่างทองอำเภอบรรพตพิสัย ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมจำนวนสมาชิกที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติดในอำเภอลดลงไม่พบการกลับไปเสพซ้ำโดยจำนวนผู้เสพผู้ติดยาลดลง ห้าสิบหก ราย และได้รับโอกาสในการกลับเข้าสู่สังคมและสามารถสร้างรายได้ด้วยตนเอง สมาชิกแกนนำและเครือข่ายผู้ปฏิบัติงานได้รับรางวัลและโอกาสจากการทำงาน To be คือ นายสุพจน์ต้นสุวรรณและนางพนารายทองหล่อได้เป็นอสมดีเด่นระดับจังหวัดด้านสาขายาเสพติด นางนภัสนันท์กิ่งวัฒนาพยาบาลวิชาชีพได้รับเกียรติบัตรเป็นวิทยากรติดตามผู้ป่วยจิตเวชที่มีผลจาก ยาเสพติดในเขตชุมชนเมืองนครสวรรค์ น้องพลอยจากโรงเรียนลาซานไอดอลรุ่นเจ็ดได้รับตำแหน่งรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่ในการประกวดนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และได้รับโอกาสเป็นนักแสดงในวงการบันเทิง น้องเพิร์ทจากโรงเรียนลาซานไอดอลรุ่นสิบสามได้เข้าศึกษาต่อมสว และได้รับโอกาสเป็นนักแสดงในวงการบันเทิง น้องพลอยโรงเรียนพระบางวิทยาได้เข้าศึกษาต่อคณะบัญชีมพะเยา น้องจูนโรงเรียนพระบางวิทยาได้เข้าศึกษาต่อคณะมนุษยศาสตร์มขอนแก่นอำเภอเมืองนครสวรรค์ยังได้ส่งเสริมให้เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมเทศกาลตรุษจีน การเชิดสิงโต รำถ้วย เอกอพระบู เพื่อให้เยาวชนมีกิจกรรมและห่างไกลยาเสพติด ความต่อเนื่องมีการดำเนินงานอำเภอ To be Number One อย่างต่อเนื่องเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี สนับสนุนชมรม To be เข้าร่วมประกวดทุกปีต่อเนื่อง โดยในปีนี้ส่งเข้าร่วมประกวดระดับประเทศทั้งสิ้น เก้า ชมรมในสถานศึกษา กระทรวงยุติธรรมอำเภอ และแนวทางในการผลักดันชุมชนบ้านศรีอุทุมพร และบริษัทเป็นผลดีเข้าร่วมประกวดในปีต่อไปอำเภอ To be อำเภอเมืองนครสวรรค์การดำเนินงานโดยสนับสนุนกิจกรรมของเด็กและเยาวชน ในอำเภอพัฒนาการทำงานของอำเภอ และเครือข่ายสม่ำเสมอมีการสร้างขยายเครือข่ายอยู่ตลอด เพื่อที่พร้อมเป็นอำเภอ To be Number One ต้นแบบระดับประเทศ
ปัจจัยความสำเร็จเราดำเนินการโดยยึดหลักผมบริหารสี่คือหลักเมตตาคือสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจผ่านโครงการ To Be Number One เพื่อเยาวชนมีภูมิคุ้มกันทางยาเสพติดหลักกรุณาคือมีระบบบำบัดรักษาด้วยชุมชนล้มรักหรือ ทู บี เอส โดยมีกรรมการหมู่บ้านและชมรม To Be หมู่บ้านเป็นเจ้าภาพหลักหลักมุทิตาคือมีศูนย์ฟื้นฟูสภาพของสังคมเพื่อฟื้นฟูจิตใจและสร้างอาชีพให้ผู้ป่วยคืนกลับสังคมได้โดยความร่วมมือของท้องถิ่นและปกครองหลักเบกขาคือการปล่อยวางไม่มองว่าผู้ค้าเป็นญาติถ้าพบมีการขายดำเนินคดีถึงที่สุด โดยใช้หลักเก้าเลี้ยวโมเดลและห้ากัลยาณมิตรโดยห้ากัลยาณมิตรประกอบด้วยผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าภาพหลักสปตเป็นผู้ประสานโรงพยาบาลญาติเป็นผู้ดูแลกำกับติดต่ออสมเจ้าของละแวกและที่สำคัญคือขวัญใจผู้ป่วยเป็นคนกำกับที่ทำให้ผู้ป่วยไม่ขาดยา
ด้วยความรักและศรัทธาในองค์ทูลกระหม่อมบวกกับความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องชาวอำเภอเมืองนครสวรรค์พร้อมที่จะสนับสนุนเพื่อให้เยาวชนคนเมืองนครสวรรค์เก่งดีมีสุขเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติผมในฐานะนายอำเภอเมืองนครสวรรค์ ขอยืนยันว่าจะนำพา To Be Number One อำเภอเมืองนครสวรรค์ไปสู่ระดับยอดเพชรของประเทศให้จงได้ อำเภอเมืองนครสวรรค์ดำเนินงานด้วยรัก
สร้างสรรค์ด้วยใจ
เด็กปากน้ำโพร่วมใจ
ห่างไกลยาเสพติด
เราทำได้